สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ English Please นะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์นางแบบชาวรัสเซียซึ่งเป็นเพื่อนของผมเองนะครับผม
<laughs>
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะชื่อเจนนี่นะคะอายุ21เป็นคนรัสเซียค่ะก็เคยอยู่ที่ไทยมา10กว่าปีแล้ว
ช่วยแนะนำตัวหน่อย โอ้โห10 กว่าปีแล้ว
ใช่
อ๋อเลยพูดไทยได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ก็คือเรียนอยู่ที่นี่แล้วก็คือแบบเรียนตั้งแต่เด็กอะเรียนที่โรงเรียนไทยด้วยก็เลยพูดได้เลย
ย้ายมาอยู่ไทยตอนอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
<laughs> 10ขวบ
10 ขวบ10 ปีพอดี11 ปีพอดี
11ปีใช่
โอ้โห10 ขวบ ตอนนั้นอยู่ที่กรุงเทพหรือว่าอยู่ที่
ไม่เคยอยู่ที่พัทยา
ก็จะเห็นนะว่าส่วนใหญ่อาจจะมีชาวรัสเซียเนี่ยอยู่พัทยากันเยอะเหมือนกันนะ
อันนี้คือแบบรู้จักกันหมด <laughs> ทุกคนใช่ใช่
ใช่ปะ มันจะมีพวกที่เป็นแบบพวกอินฟลูเอนเซอร์รัสเซียที่พูดไทยได้ก็อยู่ก็รู้จักกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อ แล้วโบ๊ทอยากถามว่าตอนที่อาศัยอยู่ที่พัทยาเนี่ยพอมันเปลี่ยนประเทศเนี่ยมาอยู่ไทยเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าเขาจะช็อกแบบว่ารู้สึกแปลกๆไหมหรือว่าปรับตัวยากไหมเออ
เออขายช็อกอะแล้วอ๋อใช่
อยู่
คือมันแล้วแต่คือบางคนอะที่อยู่ตั้งแต่เด็กอะก็จะแบบง่ายกว่าแต่ว่าเข้ามาตอนนั้นแบบ90ขวบมันจะยากหน่อย
อืม อ่า
ก็คือตอนแรกเราแบบอยู่แบบเรียนอังกฤษก่อนเพราะว่าเราใช่เพราะว่าเราแบบพูดอังกฤษไม่ได้เลยแล้วก็คือ3ปี
เรียน ครับ
แล้วก็พอย้ายเป็นโรงเรียนไทยใช่แล้วก็คือตอนอายุ12
เรียนไทย อ๋อ
13มันก็ยากหน่อยนะ
อืมคือเอางี้ว่าภาษาแรกก็คือภาษารัสเซียใช่ไหมครับ
ภาษารัสเซีย
แล้วพอย้ายมาไทยก็ต้องเรียนอังกฤษก่อนเพราะว่ามันจะต้องใช้อังกฤษพูดด้วย
ใช่ ใช่ใช่
แล้วก็ค่อยย้ายไปโรงเรียนไทย
ใช่
เข้าโรงเรียนไทยตั้งแต่ปอะไรจำได้ไหม
อ่าปหก
ปหก
เทอมที่สองปหกจริงๆแล้วก็คือมหนึ่งอะ
อืม แล้วในโรงเรียนนั้นเนี่ยมีโซนนั้นมีฝรั่งด้วยหรือเปล่าครับหรือว่ามียูเป็นคนเดียว
ไม่ใช่คือแบบเป็นโรงเรียนไทยแต่ว่าเป็นโรงเรียน
อินเตอร์
เอกชน
เอกชนอาจจะเป็นแบบเขาเรียก bilingual สองภาษาอะไรอย่างนี้
ก็คือ สองภาษาใช่ก็จะแบบมีภาคอังกฤษกับภาคไทย
จะมีลูกครึ่งมีอะไรด้วย
ก็คือส่วนใหญ่เป็นลูกครึ่งอะไรประมาณ60-70%อะของนักเรียนใช่
อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะไม่ได้แปลกขนาดนั้นแบบว่าเราไม่ได้เรียนโรงเรียนไทยแบบมีแต่คนเราเป็นคนเดียว
มันก็ ใช่แต่มันก็แปลกเหมือนกันเพราะว่าที่แบบภาคไทยก็จะแบบมีฝรั่งไม่กี่คนอะสองสามคนประมาณนี้
อืม ครับ อ่าแล้วก็เรียนจบเสร็จแล้วก็เข้ามาในกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ได้จบเลยจบแค่มสามแล้วก็ไปสอบเทียบใช่แล้วก็ค่อยมาที่นี่
โอเค เข้ามากรุงเทพ
ใช่ <laughs>
แล้วอยู่เรียนมหาลัยด้วยนิดนึงใช่ไหมมีช่วงหนึ่ง
ใช่สองปีสองปี <laughs> สองปีก็เรียนมหาลัย
อืม คือพูดไทยเก่งมากเลยอะ
<laughs>
แล้วอย่างนี้มาอยู่ไทยเนี่ยเป็น10 ปีแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ย้ายมาอยู่กรุงเทพแล้ว
อือหือ
อยู่ทำอาชีพอะไรตอนนี้เป็นโมเดล
โอ้ก็คือแบบ ตอนแรกยายแบบ มาเรียนที่มหาลัยแต่ว่ายังไม่ได้จบก็คือแบบจบแค่ปีที่สอง
อือฮึ ครับผม
drop ตรงช่วงโควิดแม่ก็อยากไปกลับรัสเซียก็เลยอยู่แบบคนเดียวอะไรนั้นเออ
โอเค อ๋อ อ๋อตอนนี้คือคุณแม่ย้ายไปอยู่ที่รัสเซียแล้วก็จะเป็นยูอยู่คนเดียวแล้ว
ใช่
อ๋อ
ก็เลยแบบมาทำเป็นฟรีแลนซ์เป็นไทยแบบอะไรแบบนั้น
โอเค งั้น you อยู่ที่นี่มาเป็น10 ปีแล้ว you อยู่ในกรุงเทพนี้คำถามผมคิดว่าคนดูเนี่ยน่าจะอยากรู้มากเจนนี่มีแฟนหรือยังครับ
อ่ามี <laughs> มีแฟน
อดนะครับมีแล้วนะครับ
คนไทยด้วย
คนไทยด้วยใช่ไหมคือเรา
<laughs> บางคนอาจจะแบบช็อกนิดนึง <laughs> เออ
<laughs> คือมีแฟนเป็นคนไทยด้วยก็จริงๆเจนนี่ก็ใช้ภาษาไทยทุกวันไหม
ก็ทุกวันนะแต่ว่าไม่
พูดกับแฟนก็ภาษาไทยไหมพูดอังกฤษกัน
อังกฤษ อังกฤษแต่ว่าเราก็ใช้ทุกวันนั่นแหละเพราะว่าแบบไปซื้อข้าวเอออะไรนั้น
คือ ฝึกไปด้วยใช้ได้ใจ ก็คือแบบชิลละคือกลมกลืนละอยู่ได้สบายๆไม่มีปัญหาอะไร
อืม สบาย
อากาศร้อนเนี่ยยังคุ้นชินไหม
<laughs> เออชินมากคือแบบ
แม่งโคตรร้อนเลยนะวันนี้มาถ่ายก็คือร้อนมาก
<laughs> น้ำไม่ออกเลย <laughs> จริง
จริงเหรอ <laughs> you บอกว่า you ต้องเรียนภาษาอังกฤษก่อนอันดับแรก
อือหือ
คือคนไทยที่ดูช่องเราเนี่ยเขาก็เป็นคนไทยที่พยายามจะฝึกภาษาอังกฤษ
โอเค
เราอยากจะรู้ว่า you มีแบบเทคนิค can you give us some advice or technique for Thai people that wanna speak English, like how to learn?
อื ม โอเค
อืม
ก็คือแบบในใจคิดว่ามันไม่มีเทคนิคหรอกคือแบบคนที่อยากเรียนก็จะเรียนเขาได้คนที่แบบมีเป้าหมายก็จะแบบฝึกไปได้อะไรนั้นก็ได้
ไม่มีหรอก คือแบบเราต้องทำให้ได้เราก็จะทำได้เองอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่คือมันคือปัญหาของคนไทยส่วนใหญ่ที่สังเกตมาก็คือคนไทยก็จะไม่กล้าพูดกับฝรั่งอ่ะ
อืม ครับ อืม ไม่กล้า เอ้ยโบ๊ทเป็นนะ
ใช่ใช่ คนที่แบบอยากเรียนภาษาอังกฤษแล้วไม่กล้าพูดกับฝรั่งอ่ะ
เราจะเก่งได้ไง
ใช่เราจะเรียนยังไง
เพราะตอนแรกเราก็เป็นคนไม่กล้าพูดกับฝรั่งเหมือนกัน เพราะว่าคนไทยมักจะกลัวพูดผิด
เออ
หรือบางครั้งเนี่ยเขาไม่รู้ประโยคที่จะไปพูดมันพูดอะไรวะ
คือฝรั่งไม่สนว่าอยู่พูดผิดไม่เกี่ยวเขาอยากแค่แบบเขาใจให้ได้อย่างนี้อืม
ไม่เกี่ยว อืม ก็คือขอแค่บางคำแค่เราเข้าใจก็พอแล้วใช่ไหมเพราะว่าจริงๆผมเนี่ยอยู่กับเพื่อนฝรั่งเยอะๆผมก็พูดมั่วเหมือนกัน
ใช่ใช่
grammar อะไรก็มั่วบางทีก็ผิดอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็จะไม่มา judge เราใช่ไหมเพราะว่าคนไทยจะกลัวว่าเขาอาจจะแบบเอ้ยมึงพูดไม่ถูกต้องอะอะไรเนี่ย
อือฮึ อืม
มาทำเป็นพูดทำไม
อืม
ยังพูดไม่เก่งแล้วจะมาพูดอะไรเงี้ยเขากลัวกันนะเราก็คือหนึ่งในนั้น แต่เจนนี่สามารถยืนยันได้ว่าไม่ค่อยมีใครจะแบบว่าหรอกใช่ไหม
ใช่ ไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยเนาะส่วนใหญ่เขาก็จะพยายามฟังถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่
อืม
คือบางทีแบบฝรั่งไปเข้าร้านสมมุติไปซื้อข้าวอะไรนั้นอ่ะ
โอเค
เขาแค่แบบอยากได้คือแบบฟังเข้าใจกันก็พอแล้วอ่ะ
อ่า
เออ
จับ keyword ได้ก็พอแล้ว
เออใช่ใช่ก็พอแล้ว
อืม
คือสมมุติฝรั่งเข้ามาแล้วก็คนก็ไม่กล้าพูดอ่ะเรา
อ่า ไม่กล้าพูดใช่
อืมมันก็สื่อสารไม่ได้ถูกไหม
มันก็ศูนย์ไง อ่าใจความที่เจนนี่จะสื่อก็คือ คุณต้องกล้าอันดับแรกเลยเนาะ มันเป็นความกล้าที่
คือถ้าไม่กล้ามันก็เรียนมาได้แล้วแหละ
มันต้องกล้าเข้า ใช่ แต่ก่อนจะกล้าคุณก็ต้องเขาเรียกอะไรศึกษาในอินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้ที่ให้รู้ประโยคอะไร
<laughs>
basic สักนิดนึง right
เออใช่
ไม่งั้นถ้าคุณไม่รู้อะไรเลยแบบให้เอาอายุมันก็
อืมอืม อันนี้คิดว่าคนไทยทุกคนก็จะแบบมีคำพื้นฐานอยู่แล้วอ่ะก็คือใช่ก็คือแบบเรียนตั้งแต่เด็กอ่ะคนไทยทุกคนอ่ะก็จะแบบมีคำ
คำ อืม จะมีที่รู้บ้างอยู่แล้วแหละอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่แค่นั้นก็พอแล้วอ่ะ ถ้าพูดอย่างนั้นอ่ะ
อืม เวลาเราฝึกเองเนี่ย ส่วนใหญ่ที่เราชอบพูดที่คนมาถามกันก็จะเป็นแบบดูหนังฟังเพลงอะไรเงี้ย
อือฮึ
เออเขา You ปกติ you ก็ you เรียนมาเราเข้าใจแต่ you ก็ยังฝึกอยู่ปะหรือว่าก็ไม่เป็นไร
ก็ฝึกฝึกฝึก
ดูหนังอะไรเหมือนกันแหละฟังเพลงใช่ไหมก็จำ
ใช่ก็คือฝึกภาษาอังกฤษภาษาไทยเหมือนกันเนี่ยเราเป็นคนที่พูดได้สามภาษาแต่จริงๆแล้วเราพูดไม่ได้สักภาษาเลย
อ่า
คือมันไม่ถนัด
มันไม่
มา มันไม่ถนัดมาก
โอเค
ภาษาหนึ่ง
โอเค
นึกออกปะ
นึกออกนึกออกคือพูดได้สามภาษาแต่ว่ามันไม่ได้ถนัดขนาดนั้นอะไรอย่างนี้
เออใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่
แต่ว่ามันก็ enough right
enough <laughs> ก็จริงก็คือภาษาแรกภาษารัสเซียแต่ว่า
ก็คือ อือฮึ
บางคำเราอาจจะไม่รู้หรือว่า
ในรัสเซียนะ
เออใช่บางประโยคเราอาจจะแบบตั้งผิดอะไรนะก็มีนะเหมือนกัน
เข้าใจเข้าใจ ก็อยู่มาโตที่ไทยมันก็อาจจะนิดนึงใช่ไหมแต่คุยกับคุณแม่นี่คือคุย
ใช่ มันก็จะสับสนนิดนึง เออได้ได้
รัสเซีย
หมดได้หมดได้หมด คุยกับแม่เพื่อนทุกคนได้เลย
คุณใช้รัสเซียใช่ไหม
ใช่
อืมก็คืออย่างเจนนี่บอกก็โตมาที่ไทยก็เรียนสามภาษาพูดได้สามภาษาแต่ว่าก็ไม่ได้ไปสุดขนาดนั้นก็คือสื่อสารได้แค่สื่อสารได้ก็เพียงพอแล้วเนาะเพราะบางคนคนไทยอาจจะแบบว่าบางคนเขาตั้งใจฝึกมากแล้วเขาไปเน้นสำเนียงอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีคนมาเขาเรียกอะไรนะมาดูถูกหรือว่าแบบเฮ้ยสำเนียงพูดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
มันแล้วแต่เป้าหมายคนอะคือบางคนอาจจะแบบอยากฝึกแค่พูดให้ได้ก็จบ
ใช่ไหม พูดได้ก็จบใช่
บาง คนอาจจะแบบต้องทำงานด้วยอะไรนั้นอะ
ก็อยากให้เป๊ะมากขึ้น
เออ ใช่มันก็แล้วแต่ว่าแบบจะเรียนแบบไหน
อ๋อ เอาที่ว่าคนที่ดูอยู่นะครับ ใครที่เรียนภาษาอังกฤษเนี่ย แต่ละคนต้องมีเป้าหมายของตัวเองว่าโอเค เราจะเรียนไปทำงาน อาจจะต้องเรียนให้เก่งขั้นสูงพูดได้กว่าเดิม หรือว่าเราเอาแค่สื่อสารได้ก็พอแล้ว ใช้ชีวิตประจำวันอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้ฝึกอะไรเพิ่ม
ใช่
ผมก็มั่วซั่วไปเรื่อย แล้วก็พยายามแค่สื่อสารได้ก็พอแล้ว พูดผิดเพื่อนฝรั่งก็ไม่มีใครด่า
อ่ะจริงเหรอคือแบบสำเนียงอยู่ก็ดีนะ
ใช่ I try
you try <laughs>
but พวก grammar อะไรก็บางทีก็มั่วบ้างเลยลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสำหรับผมผมก็รู้สึกว่าผมแค่สื่อสารได้ก็พอแล้ว
อืม
เพราะว่าตั้งแต่อยู่กับมีเพื่อนนางแบบหรือว่าเพื่อนฝรั่งอื่นๆน่ะเขาไม่เคยมาด่าเราเลยว่าเอ้ย you พูดผิดนะ เพราะฉะนั้น you ก็ไม่ต้องกลัวหรอก ครับผมก็ใครที่ฟังคลิปนี้จนจบนะฮะสามารถนำเอาคำแนะนำของเจนนี่ไปใช้ได้นะ เพราะว่าเขาก็เป็นคนรัสเซียโตที่ไทยแล้วเขาก็เรียนได้3ภาษาทั้งภาษาอังกฤษก่อนแล้วก็ภาษาไทยเขายังพูดได้ขนาดนี้ คุณเองถ้าฝึกตามหรือว่าเอาคำที่เขาสอนเราเนี่ยไปใช้ ผมคิดว่าน่าจะเก่งได้นะ เป้าหมายแต่ละคนมันต่างกันเนาะ
อื ม อืม
คือไม่จำเป็นจะต้องพูดเก่งอะไรมากขอแค่สื่อสารได้ก็พอแล้วนะยังไงสุดท้ายแล้วให้เจนนี่ฝากหน่อยว่าเจนนี่มีผลงานอะไรบ้างอะไรเงี้ยหรือ
อืม
IG อะไรอย่างเงี้ย
ไอจีก็มี <laughs> ใช่
เดี๋ยวเราจะใส่ชื่อ IG ไป
ได้ได้เลย
อ๋อแล้วก็ก่อนจบนะฮะ ผมก็มีเซอร์ไพรส์นิดนึงก็คือผมเนี่ยทำเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังถ่ายมิวสิกวิดีโอนะฮะ วันนี้ก็คือจริง ๆ แล้วผมได้เจนนี่เนี่ยมาเล่นเป็นนางเอกในมิวสิกวิดีโอผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับจอห์นนี่บีนะ เดี๋ยวยังไงถ้าจะปล่อยแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเขาเรียกอะไร เดี๋ยวมาโพสให้ดู เดี๋ยวมาแชร์ลิงก์ให้นะครับ ไปติดตามฟังก็ได้แล้วไปดูผลงานการแสดงของเจนนี่ได้ด้วยเออผมก็แสดงด้วยเหมือนกันเพราะมันเป็นเพลงของผมนะ ก็ฝากติดตามด้วยโอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากที่มาถ่ายคลิปกัน
โอเค
หลังจากนี้เดี๋ยวเราคงจะไปหาอะไรกินกันนะ เพราะว่าร้อนมาก
ใช่หิวข้าวยังไม่ได้กินข้าวเลยยังไม่ได้กินข้าวเลย
หิวข้าวมากโอเค โอเคครับผม พูดไทยเก่งมากเลย โอเค งั้นเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ